แหน นิสัยไม่ดี นิสัย อย่ากัด อย่ากัด นี่
เอากลางไหมล่ะได้
เขานอนหมดแล้วอย่าพูด
เรื่องของแม่งกลางกูแล้วว่ะ
ก็บอกว่าอย่าพูด วาวานอนแล้ว ใครจะมาเล่นด้วยดึกๆดื่นๆเรา
อืม
ต้องเอาแต่ใจตัวเอง นี่ ตุ้ม แม่ตีนะ แม่ตีนะ ตีนะ ตีนะ อะไร นิสัยไม่ดี ไปนอน ดึกแล้ว
ไม่รู้มันว่ะ เสียเสีย